สวัสดีครับ วันที่ 5 ของเราครับ เริ่มต้นขึ้นแล้ว ใช่ปะวะ โอเค ใช่ วันที่ 5 ลืมมันลืมคือหมดแล้วผ่านไปแค่วันเดียวเอง วันนี้ก็จะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าแกนกลางลำตัวนะฮะ ผมก็ กำลังนั่งดูสคริปต์ตัวเองนะครับ <laughs> ต้องฝึกท่าอะไรบ้าง มันคือแบบเหมือนเป็นแกนกลางลำตัวบวกทรงตัวนะทุกคน ใช่ ก็เมื่อวานนี้คือหลังจากจบอะไรพวกเนี้ยยืดก็อะไรนะ กลับไปยืดมีท่ายืดท่าอะไรแล้วก็ยืดเสร็จ มันก็โอเคนะ ไม่ได้ปวดเข่าไม่ได้ปวดอะไร แต่ว่าเหมือนจะมีอาการปวดหลังนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะออกกำลังกายผิดท่าหรือว่านอนผิดท่าเพราะว่าตอนตื่นมาแบบ จึ๊กจึ๊กอะบอกไม่ถูกเหมือนกันมันปวดจึ๊กจึ๊กอะ เล็กๆน้อยๆ โอเค ผมรู้สึกว่าแบบคือช่วงที่ออกกำลังกายเดี๋ยวอาจจะต้องถ่ายเป็น time lapse แล้ว มันจะได้แบบลดความจำของ Memory Card ไปได้แบบเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าแบบ เหมือนพอถ่ายปกติแล้วมาไอ้นั่นอ่ะมัน โอ้มันกินไปหลายกิกมาเมื่อวานเราเอาไฟล์ลงประมาณ 45 กิกเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะออกกำลังกาย warm up อะไรเงี้ยอาจจะถ่าย time lapse ไว้ แล้วถ้าจะพูดปกติก็ค่อยแบบกลับมาอีกทีนึง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายดีกว่าครับ ประมาณ 10 นาที ลุย โอเค โหแค่ยืดเหยียดก็เดี๋ยวนี้พอเริ่มยืดเหยียดก็รู้สึกว่ามัน เริ่มร้อนนะ เริ่มเหนื่อย ผมลืมเปิดพัดลมด้วยว่ะ นี่ลืมจริง โอเค ผมเปิดพัดลมสักเบอร์ 1ทิ้งไว้ก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยว อันแรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะต้องแพงนะฮะ ประมาณ 40 วิ 2 เซต เดี๋ยวทำ2เซตไปก่อนดีกว่า ทุกอย่างทำ2เซตไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ไหวทำท่าอื่นเนาะ แล้วก็ เป็นการแบบฝึกวอร์มพลังร่างกายด้วย ฉันไหวไหมอะไรเงี้ย แต่ว่า จากที่ลองของเมื่อวานนะ เมื่อวานก็โหดมากนะ ก็ยังพอไปได้นะทุกคน โอเค วันนี้ก็มีอยู่ 6 ท่านะ plank sit up แล้วก็ Russian Twist Mountain Climber Side Plank นะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมว่า ค่อยๆทำไปแล้วกัน อย่างละ 2 เซต โอเค โอ้แต่อันแรกก็โหดนะ plank นี่คือแบบ 40 วิ sit up 15 ครั้ง Russian Twist บิดตัว 12 ครั้ง แล้วก็จำลองปีนเขา 20 วิ plank ข้าง 30 วิ คือแบบเหมือนน่าจะแกนกลางลำตัวการทรงตัวเนี่ย แน่นๆเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยว ไปกันดีกว่าครับ โอเค แฮง40 วินะครับครบ2เซตแล้วจริงๆก็คือแบบ บวกลบเวลาไปประมาณ2วิ3วิอะไรเงี้ยผมพักด้วย ใช้ได้เลยทุกคน เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนะถ้าต่อไป sit up 15 ครั้ง2เซตนะทุกคน ใช้ได้เลยจ้า โอเค sit up กันต่อ2เซตแล้วนะครับสำหรับ sit up เฮ้ยมันกี่ครั้งอะ15ป่ะเราทำไปแค่12ครั้งเองอะ เออว่ะ sit up 15เราทำไป12แล้วนะ12เราขาดทำอีก6ที ทำไปเลยแล้วกัน โอเค จะได้ครบเซตนะครับ แบบ ผมลุกไม่ค่อยได้นะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรคือเมื่อกี้ที่ลุกอะก็คือ ลุกสุดแล้วเหมือนแบบมันกำลังมันถึงได้แค่ครึ่งหนึ่งนะทุกคนไม่สามารถแบบ ขึ้นมาสุดแล้วก็ลงสุดอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้ ขอพักแป๊บเดียว กินน้ำก่อนดีกว่า อึ๊บ แล้วก็อ๋อโอเค Russian Twist Russian Twist 12 ครั้ง 2 เซต เดี๋ยวจะต้องแบบทำทุกท่าให้มันช้าๆลงอ่ะซิทอัพแล้วก็พยายามทำช้าๆที่สุดนะทุกคนเพราะว่า บางทีทำช้ามันโดนกล้ามเนื้อไง วันนี้ฝุ่นเยอะมากนะ แบบเหมือนเรา ดูในทางโซเชียลแอปอะไรสักจำชื่อแอปไม่ได้แล้วอะ ฝุ่นอยู่ที่ประมาณเกือบ130กว่าเลย โชคดีมากที่ไม่ได้แบบเป็นการแบบไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยข้างนอก แต่ประเด็นพวกนี้ก็ต้องอาจจะต้องเช็คเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะยังไงดีแต่เราคิดว่านะวันนี้เราอาจจะ ทำกิจกรรมทั้งหมดให้เสร็จก่อนสัก 3 ทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้าพรุ่งนี้มา รีบมาเช็คอากาศแล้วก็เช็คอะไรพวกเนี้ย แล้วจะได้รู้ว่าฝุ่นมันเยอะไหมหรือมันปลอดภัยเปล่าพอที่จะวิ่งอะไรเงี้ยถ้าไม่อาจจะเดินข้างบนดาดฟ้าบ้านตัวเองดีกว่าน่าจะ safe หน่อย หรือไม่ก็อาจจะเดินแค่ตรงพื้นที่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็จับเวลาเอา ให้ได้แบบสักประมาณ ถ้าเดินไกลน่าจะต้องประมาณ 40 นาทีอ่ะใช่เพราะว่า ปกติเราเดินไปเดินกลับประมาณ3 โลเนาะมันน่าจะประมาณสัก ราวๆนี้แหละ 40 นาทีถึง 50 นาทีใช่ก็เดินไปแล้วก็เดินขึ้นบันไดก็ค่อยว่ากันอีกทีก็จะทำกิจกรรมให้มันเป็นเช้ามืดหมดเลย เพราะว่าพวกเนี้ยมันใช้กำลังแบบตัวค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ จะได้แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ จะได้ อากาศมันตอนเช้ามันก็ดีกว่าตอนกลางวันตอนเย็นอะไรเงี้ยเนาะ อย่างน้อยมันก็เย็นไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ย ใช่ประมาณนั้นเมากันไป พักให้หายเหนื่อย โอเคเดี๋ยวผม Russian Twist ต่อ twist ต่อ ชื่ออะถ้ามันออกเสียงผิดอะไรเงี้ย ผมต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมากนะครับแต่ก็พยายามอยู่พยายามแบบเหมือนใช้ Google Translate อะไรเงี้ยช่วยออกเสียงให้มันถูกเราก็อยากที่จะ ออกเสียงให้มันถูกเนาะ โอเคแล้วตอนนี้แบบเพิ่งมองเฟรมตัวเองดูจาก GoPro แล้วเหมือนไข่เลยอะตอนนี้ เดินไปเดินมาแล้วคนแบบให้มันแบบเครื่องมันยังติดอยู่ด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปทำ Russian Twist ต่อนะครับข้างละ12ครั้ง2เซตครับผม โอเคไป โห อย่างเหนื่อยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอกินน้ำจิบๆสักนิดนึงนะ อึ๊บโอ้โหใช้ได้เลยอะ คือ โดนแบบ โดนทุกจุด ที่แบบ อยู่ตรงช่วงหน้าท้องคือเมื่อกี้นี้พอมันซิทอัพเสร็จแล้วก็มาเกร็งหน้าท้องอีกโอ้โหเมื่อกี้นี้คือแบบ น่าจะได้แบบค่าติดติดกันอะสักประมาณแค่4ครั้งเท่านั้นเลยพอ4ครั้งเสร็จก็ต้องพักแล้วก็4ครั้งต่อ เดี๋ยวอีกท่าหนึ่งประมาณ20วิทุกคนเป็น Mountain Climber เป็นแบบจำลองการปีนเขา โหโหดมากเลยอะ Russian นี่ก็คือแบบใช้ได้เลยเนี่ย มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องยืดห้ามตกใช่ป่ะแต่เมื่อกี้ผมตกไปน่าจะหลายรอบมากอ่ะเพราะว่ามันใช้กำลัง ตอนเกร็งตอนอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมากเลยทุกคน จะคิด โอเคก็ เดี๋ยวไป เมาเทนกันต่อนะคนอีก20วิ2เซตนะครับ พักแป๊บนะทุกคน จริงๆการที่จะไปภูสอยดาวนี่มันใช้เวลาค่อนข้างนานมากเลยนะก็จะถึงนะ ประมาณต้นกันยาผมน่าจะได้ไปกับเพื่อนผมนะครับ เขาเหมือน plan ๆกันไว้ว่าประมาณแบบ plan กันไว้นี่เหมือนมีหลายคนนะที่จริงมีแค่2คนเองมีผมกับเพื่อน plan ไว้ว่าน่าจะประมาณนั่นแหละประมาณ กันยาอะไรเงี้ยพอจบจากกันยาเสร็จก็ประมาณ ธันวานะครับเดี๋ยวผมน่าจะไป ภูสอยดาวภูกระดึงใช่จะไปภูกระดึงต่ออันนี้ไปกับ ทางแฟนนะครับผมเขาชวนผมไป ไม่รู้ว่า <laughs> เขาฝึกร่างกายตัวเองเปล่านะแบบไม่ได้ตามเขาเลยกลัวมากเลยกลัวจะไม่ไหว <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไป Mountain Climber กันต่อครับจำลองการปีนเขานะโอเค20 วิครับลุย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  โอ้20 วิ20 วิ สองอันก็ประมาณ40 วิ ไม่แน่ใจว่า Time Lapse อ่ะมัน work ไหมนะเนี่ย ผมไม่ได้ รู้ไม่ได้ ว่ะทำไมผมไม่เช็คไฟล์ก่อนวะ ทำจะเสร็จหมดแล้ว เหลือท่าสุดท้ายนะครับก็คือ slide plank นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คฟุตก่อนนะ เรียบร้อยพะโลนะครับแต่ <laughs> วิเดียวเองอะแทบมองไม่เห็นเลยอะแต่แบบ มันเหนื่อยมากเลยนะ ไอ้ที่อัดไปวินึงอะ โอเคงั้นอันนี้ผมน่าจะต้องแบบอัดแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดึง speed slow เองนั่นแหละไม่งั้นมันน่าจะแบบ น่าจะไม่ค่อยโอเคอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวผมทำ slide plank นะครับเป็นท่าสุดท้าย ของวันนี้นะครับโหเหมือนจะไม่โดนอะไรนะแต่ว่า ช่วงบนช่วงนี้ช่วงศอกช่วงอะไรก็ แต่ตรงนี้น่าจะผมเนื่องจากผมเล่นเคยล้มจากสเก็ตนะมันแบบเป็น กระดูกร้าวนะครับทุกคนแต่นานมากแล้วแหละมันก็คงเชื่อมติดอะไรแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบ มันจะมีความแก๊กความอะไรได้อยู่นิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้น่าจะหายแล้วแหละแต่แบบก็ยังมีความรู้สึกแบบกลัวอะไรเงี้ยแล้วก็เจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับเวลาทำพวกวิดพื้น แพงอะไรเงี้ยหรือไม่ก็วันนี้อาจจะทำแบบ ผิด posture ไปไหนก็เลยรู้สึกเจ็บนะครับ โอเคเหลือ plank slide ก็เหลือข้างนี้ก็อาจจะรับน้ำหนักเยอะหน่อยข้างขวาผมเอง โอเคเดี๋ยวไปทำ plank slide กันครับ plank slide กี่วิเอ่ย30 วิครับ โอเค โอเคผมเหลืออีกข้างหนึ่งนะทุกคน จริงๆ Russian twist ผมเหลืออีกเซตหนึ่งอะ อาจจะต้องแวะไปทำอีกเซตหนึ่งนะทุกคน โอเค เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมกลับ ไปทำ Russian อีกรอบนึงครับ จริงๆวางไว้ตรงนี้ก็ได้มั้งโอเค วางไว้นี่แหละ เฟรมด้วย นี่ผมน่าจะมีปัญหาการ ตั้งนาฬิกามากเลยนะ โอเค นี่เลยจบ คือ โหท่านี้ ปวดหลังแล้วก็ ปวดตัวมากน่าจะ posture ผิดแน่เลย เดี๋ยวผมไปทำ Russian twist ก่อนนะครับให้มันครบ เพราะมันเหลืออีกเซตหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างหนึ่งประเด็นน่ะ แต่เมื่อกี้นี่เหมือนแบบมันปวดมากเลยไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร ผมก็ทำถูกกันนะ แบบเหมือนทำอย่างนี้ใช่ป่ะ มันปวดหลังมากเลยอะ เรียกว่าอะไร โดนเส้น โอเคเดี๋ยวผมขอ Russian twist อีกสักรอบหนึ่ง2เซตนะครับแล้วก็ ต้องพักแล้ว เซต2ครบ Day 5ของผม น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ หมดคำซิเวลเดี๋ยวผมไป cool down ยืดลงแล้วก็น่าจะไปทำอย่างอื่นแล้วก็ตัดคลิป ต่อให้เสร็จ ครับ แล้ววันนี้เราต่อเนื่อง มาถึง5วันแล้ว พรุ่งนี้วันที่6น่าจะเป็นวันที่ เดือดเดือดใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวดูฝุ่นดูอะไรก่อน ถ้าฝุ่นไม่มีก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันครับ สำหรับวันนี้ Day 5ผมทำสำเร็จแล้วครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ